สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเติมเกม Fish Island Fishing Paradise อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ เพราะทางเราเนี่ยมีร้านเติมเกม OverTopup ให้บริการ ถูกกว่าเติมเองถึง 20-30% เลยนะครับ ทางร้านเนี่ยอยู่ในระหว่างการทำโปรโมชั่นนะ ตัวเกมเนี่ยจะเปิดจริงวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสอบถามทางร้านในวันเปิดจริงได้เลยนะครับ หากใครที่รักการตกปลาได้แล้วก็คุณไม่ควรพลาดเกม Fish Island Fishing Paradise ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกมแนวตกปลาที่ไม่ได้มีดีแค่ตกปลาเพียงอย่างเดียวนะ เพราะว่าเราสามารถเก็บปลาไว้ในแหได้เพื่อค้าขายมันได้ซะด้วย ส่วนการตกปลาไม่ใช่แค่คุณชักกระเยาะกับปลาเท่านั้น คุณยังต้องกดให้ตรงวงกลมเพื่อทำ damage ใส่ปลาให้ทันเวลาอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะยังมีภูตน่ารักอีกมากมาย ที่จะช่วยคุณทำ damage ได้แรงขึ้น เพื่อให้ตกปลาได้ทันเวลานั่นเอง โอ้คุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีสุ่มการันตีด้วยนะ ให้ตั้ง 30 ครั้งเลยเหรอ โห สุดยอดเลยว่ะเกมนี้ เสียตังค์นี่ว่ะ แต่อย่าเพิ่งเสียน้ำตาไป เพราะว่าตัวเกมยังมีโหมดเลี้ยงปลาในอควาเรียมส่วนตัวด้วย แถมคุณยังดูการใช้ชีวิตของมันได้ ไงมองหน้าครับมึงละในเมื่อปลาของเราอารมณ์ไม่ค่อยดี เราสามารถให้อาหารเพื่อปรับอารมณ์มันได้ โห คุณผู้ชม โอ้โห ถุงละดึงมือเลยได้ ตัวเกมยังมีภารกิจหลักให้เราทำอีกด้วยนะ อะไรอ่ะ จับปลาระดับ B ขึ้นไป 2 ตัว เอ้า ตกได้ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ ผ่านเฉย คำถาม ตัวเกมมีของแจกหรือไม่ มันก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผู้ชม เพียงคุณผู้ชมนะครับล็อกอินสะสมนานถึง 90 นาที ก็รับของแจกไปได้เลยนะฮะ คำถาม เกมนี้มีแฟชั่นหรือไม่ ก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม เกมนี้มีชุดแฟชั่นมากมายเลยล่ะ แถมมีระดับดาวซะด้วย โดยเฉพาะตัวละครหญิงนะครับ มีชุดแอบเซ็กซี่ด้วยล่ะ แต่มาในรูปแบบกาชานะ <laughs> ท้ายที่สุดยังมีโหมดอื่นๆที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิชิตสัตว์ร้าย การแข่งขันตกปลา World Boss แล้วนายไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูเหรอ เนี่ยก็กูยังไม่ได้เล่นกูจะมีได้ไงล่ะ นั่นนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่รักการตกปลานะครับ เกมนี้อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้นะครับ เจอกันวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า